สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ โดยปกติทนายตั้มไม่ใช่ทนายที่จะมานั่งไลฟ์สดด่าใครทั้งวี่ทั้งวันเหมือนคนไร้อาชีพและไม่มีงานทำเขาไม่เคยได้รับข้อมูลวงในจากตำรวจแล้วไปเคลมเอาหน้าเหมือนใครบางคนทนายตั้มไม่เคยไปโหนเคสของชาวบ้านเพราะมันผิดมารยาททนายความและลูกผู้ชายเขาไม่ทำกัน ทนายจะพูดและทำคดีของเขาเองนานๆครั้งถึงจะมาวิจารณ์คดีที่เป็นกระแสสังคมเท่านั้น แต่ก็เข้าใจได้จากหลายคดีที่ทนายตั้มทำอาจจะทำให้ทนายและทะแนะ ร้อนรนเพราะตามสันดานคนหิวแสงต้องวิ่งเข้าหาสปอตไลท์ไม่งั้นตัวเองจะหายไปจากพื้นที่สื่อ ก็พยายามใส่ร้ายต่างๆนานา อยู่หน้าคีย์บอร์ดสวมวิญญาณนักรบแห่งบางระจัน ปลุกระดมให้ลูกเพจพิมพ์ข้อความแรงๆว่าทนายตั้ม จากที่ผมรู้จักทนายตั้มมาเขาก็พยายามให้อภัยคนเขาเหล่านั้น มาตลอด แต่เลือกดำเนินคดีบุคคลที่กล่าวร้ายให้เขาเสียหาย และเลือกฟ้องหมิ่นประมาทกับคนเริ่มเรื่อง เพื่อสั่งสอนให้เขารู้ว่าอย่านึกว่าจะพูดอะไรก็พูดโดยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆพอมาศาลน้ำตาซึมแทบจะคลานเข่ามาขอโทษทนายตั้ม อยากจบ ผม ไม่ได้โพสต์นะแอดมินคนอื่นโพสต์อ้างได้ทุเรศ ไร้ความรับผิดชอบใครกันแน่ครับที่เป็นคนสองซิมไม่ใช่คุณทั้งสองคนเหรอ ที่เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เดี๋ยวอวยกันเดี๋ยวด่ากันประสาทดีจริงๆ จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ก่อนหน้าชัยพลจะอาสาไปส่งพระมีใครอาสาจะไปส่งก่อนหน้านั้นไหม ถ้ามีชัยพลนี่พลอยฟ้าพลอยฝนโดนหางเลขนี่หว่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เหมือนตอนแรกเขาจะให้ผู้ใหญ่นะแต่ผู้ใหญ่ติดงานอะไรนี่แหละเลยมีคนถามชัยพลว่าว่างส่งพระได้ไหมถัดมานะครับบอกว่าความเหมาะเจาะให้เกิดเรื่องราววงเล็บที่ต้องเจอ เวลานี้อยู่ที่ทนายค่ะเชื่อว่าทุกอย่างมีคำตอบมีเหตุผล รอถัดมานะครับบอกว่า มันถึงไม่ make sense เรื่องจะไปรับพระแล้ว ดอดไปอุ้มหลานทำไม นี่แหละจุดที่ต่อ ไม่ได้ของตำรวจไม่มีเหตุจูงใจถัดมานะครับบอกว่าผู้ใหญ่ติดอยู่ด่านโควิดถัดมานะครับบอกว่าน่าจะติดงานบุญประจำหมู่บ้านถัดมานะครับบอกว่านั่นไงครับป้า คนมันจิตบริสุทธิ์คงไม่คิดวางแผนอะไรไว้ถัดมานะครับบอกว่าผู้ใหญ่บ้านไหว้วานให้ลุงพลไปส่งพระแทนเพราะแกติดเรื่องตรวจด่านโควิด ถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะผู้ใหญ่นิ่มแกเคยให้สัมภาษณ์ว่าแกติดงานเลยให้ลุงไปแทนถัดมานะครับบอกว่าตอนแรกผู้ใหญ่บ้านจะไปส่งค่ะแต่ไม่ว่างเลยให้ลุงไปแทนพระไปบอกลุงให้ไปส่งตอนไปบิณฑบาตค่ะตามสื่อที่เสนอช่วงแรกถัดมานะครับบอกว่า น่าจะผู้ใหญ่นิ่มค่ะถัดมานะครับบอกว่าเหมือนน้าเสริมวงเล็บเป็นรองผู้ใหญ่แต่ไม่ว่างเลยเป็นลุงถัดมานะครับบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าไม่รู้ว่าการไปรับพระของลุง นี่เป็นสวรรค์คอยช่วยหรือนรกคอยทิ่มแทงกันแน่ถัดมานะครับบอกว่าตามข่าวนะคะเคยได้ยิน บอกว่า ผู้ใหญ่บ้านน่ะจะไปส่งแต่ไปส่งไม่ได้เลยให้ลุงไปส่งค่ะคลิปนี้อยู่ช่องข่าวแรกถัดมานะครับบอกว่าพระบอกลุงล่วงหน้าก่อนวันนะ มะเหมี่ยวหายแล้วให้ลุงน่ะไปรับถัดมานะครับบอกว่า เหมือนแกน่ะถูกเลือกไว้แล้ว ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เฮ้ยเบาได้เบานะเวลาที่ชัยพลโดนจับ อีกคนที่เกาะแขนแจไม่ทิ้งชัยพลมีแต่ยายแตน ถ้ายายแตนไม่มีสติใครมีวะ ยายแตนอย่างน้อยๆมีหัวใจ มีความซื่อสัตย์ผัวอยู่ไหนครูอยู่นั่น มีใจแน่วแน่ เท่ายายแตนไหมนะ มาว่ายายแตนไม่มีสติชีวิตชัยพลไม่ต้องมีรถ BM ไม่ต้องมีสินแสไม่ต้องมีพระอาจารย์ดังที่ไหนหรอก แค่มียายแตนในใจ มีมือยายแตน ในกำมือใหญ่ ชัยพลไปไหนก็ได้ทางนั้นไม่ว่านรกสวรรค์ จะรับรถไหม จะรับเป็นตัวแทนขายไหมอีฉันไม่มีความเห็น เป็นเรื่องของชัยพล ของยายแตนจะตัดสินใจแต่ อีฉันไม่ชอบให้ใครมาว่ายายแตนของอีฉันแบบนี้ แค่เขาไม่รับของต้องว่าขนาดนี้เลยเหรอฟะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าเห็นหลายทีละไอ้พวกอวยตาพลแต่เอะอะ ด่าป้าแตน ว่าเขาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ด่าเหมือนเขาไม่ใช่คน เออดีเนาะรักผัวเขาแต่เกลียดเมียเขาลืมไรกันหรือเปล่า นั่นเขาผัวเมียกันตาพล มันไม่ตายหรอกถ้าไม่มีพวกเกาะทั้งหลายอะ แต่ลองไม่มีเมียคนนี้สิจบข่าวไปนานละ ทั้งใจร้อนทั้งหัวดื้อ ไม่ได้เมียคอยรับหน้าทุกอย่างเละเป็นโจ๊กไปแระ มีเมียดีขนาดนี้ พวกอีผีก็ยังตามจิกตามด่าเขา ไม่สำเนียกตัวเอง ดีตายละ นี่เลิกตามดูพวกไลฟ์สดเพราะรำคาญ EFC ที่ไปเม้นด่า ป้าติป้า เอะอะอะไรโดนตลอด ขนาด บางเรื่องตาพล ผิด แต่ยังมาลงที่ป้าแตน ทั้งฝังรักฝังเกลียด สติดีกันเปล่าฟะ อยากรู้จะมีผู้หญิง สักกี่คนที่อดทนกัดฟันสู้ได้ขนาดนี้ นี่ไม่ได้อวยนางแต่เอาจากที่เห็น ที่นางคอยรับหน้า เคลียร์ทุกอย่างบอกตรงๆยกย่องนับถือใจนางเพราะเป็นเราเจอแบบนี้น่ะจะอดทนได้ครึ่งของนางหรือเปล่าเถอะ
จากทาง Facebook ของคุณวีระหลวงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ บทพิสูจน์อัยการลุงพล 64 เมื่อสุวัฒน์พลาดจับลุงพล ซึ่งไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ เป็นผู้อุ้มน้องไปตอนเกือบ 9 โมงเช้า ทางตันจึงเกิดขึ้นเพราะขณะนั้น ลุงอยู่ห่างบ้านน้องเกือบ 3 กิโลเมตร พร้อมญาติอีก 6 คน ลุงเข้าร่วมตามหาบ่าย 2 โมงเศษ หลังจากตำรวจป่าไม้ชาวบ้าน 200-300 คน ค้นหามาแล้ว 5 ชั่วโมง โอกาสที่ลุงเอาน้องไป 0% หลักฐานอื่นๆที่ เชื่อมโยงถึงลุงพลจึงไม่มี แต่วิธีการที่ตำรวจหาเส้นผมมาอย่างไร ไม่มีใครทราบ ยุติธรรมด้านนี้จึงไม่เกิดขึ้นเลย การสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องไปที่อัยการ ตำรวจจึงอึดอัดมาก พ.ศ. 2564 มีแบบนี้ด้วยหรือ ถ้าสำนวนส่งถึงอัยการ ท่านจะทำอย่างไร หากยื่นฟ้องศาลเพราะเกรงใจ อัยการจะกลายเป็นทางผ่านของสำนวน อัยการมีความรู้ที่สั่งสม มาหลายสิบปี มีดุลยพินิจคือชำนาญ พหูสูตร ความรอบรู้ รอบตัว ดีกว่าคนอื่น ถือว่าใกล้เคียงศาล อัยการจึงกลายเป็นด่านกรองความยุติธรรม ให้ผู้ต้องหา ถ้าท่านกรองคดีลุงไม่ได้ความยุติธรรมของไทยย่อมล้มเหลว ซึ่งอันตรายมาก ไปจับคนไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเป็นผู้ต้องหา ชาวไทยชาวโลกนั่งยิ้มรอดูอยู่ชนิดตาไม่กระพริบ อัยการจึงเหลือทางเดียวไม่ยื่นฟ้องลุง ส่วนตำรวจจะจับผู้ร้ายตัวจริงหลายคนหรือไม่ก็แล้วแต่ใจท่าน ขอ FC ลุงจงมั่นใจ 100% ว่า ยุติธรรมไทยยังคงมีอยู่ในพ.ศ.นี้ ลุงไม่ถึงศาล สวัสดีครับวีระ หลงสมบุญ